สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำจะพูดถึงประโยชน์ของคีเฟอร์ในประเด็นเรื่องทำไมคีเฟอร์ถึงช่วยป้องกันมะเร็งได้ จากการที่นำมองนะคะ การที่เขาช่วยป้องกันมะเร็งได้เนี่ย เพราะว่าเขาคุณสมบัติอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยคือสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน ภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายนะคะ แล้วเจ้าภูมิคุ้มกันโรค ภูมิต้านทานโรคเนี่ยค่ะ ไม่ใช่จะเป็นแค่ป้องกันโรคมะเร็งจากเรานะคะ จริงๆแล้วป้องกันทุกโรคนะคะ เพื่อให้ร่างกายข้างในเนี่ย smooth ไปหมดเลย คราวนี้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเราก็จะมองไปถึงเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวของเรานะคะ คือ จะเปรียบเสมือนทหารที่ที่เป็นคอยป้องกันบ้าน คอยป้องกันบ้านเมืองนะคะ คือถ้าเราไม่มีเม็ดเลือดขาว ไม่มีทหารคอยป้องกันเนี่ย ข้าศึกก็จะเข้าโจมตีได้ง่ายใช่ไหมคะ ข้าศึกมันจะเป็นตัวแทนหมายถึงว่าเชื้อโรคต่างๆ หรือแม้กระทั่งไวรัสต่างๆ ที่จะเข้ามาสู่ร่างกาย ดังนั้นถ้าเรามีเม็ดเลือดขาวหรือทหารที่แข็งแรงของบ้านแล้วเนี่ย นำจะบอกว่าโรคอะไรเราก็ไม่ต้องกลัวแม้กระทั่งโรคที่จะเกิดจากภายในของตัวเราเองนะคะ โรคมะเร็งเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป็นเซลล์เนื้อเยื่อที่ ที่เจริญเติบโตผิดปกติแล้วก็งอกนะคะ เป็นเนื้องอกที่เขาเจริญเพิ่มขึ้นแล้วก็จะไม่มีการขับออกปกติเม็ดเลือดขาวเนี่ยจะขับเซลล์ที่ไม่ได้ไม่ได้ถูกใช้งานหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้ในร่างกายออก แต่ในบางครั้งเม็ดเลือดขาวอาจจะไม่แข็งแรงหรือหาไม่เจอ โปรเทคไม่เจอจริงๆ คือไม่มีอาจจะไม่มีประสิทธิภาพที่เพียงพอนะคะ เจ้าคีเฟอร์เนี่ยค่ะ เป็นตัวช่วยเสริมให้เขาเหมือนช่วยสร้างกำลังรบ มีเครื่องไม้เครื่องมือในการรบให้กับเม็ดเลือดขาวที่จะโปรเทคร่างกายเราทั้งร่างกายนะคะ คีเฟอร์เนี่ยนอกจากจะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้ว ด้วยความที่เขาช่วยเรื่องระบบเลือด ดังนั้นนะคะ เม็ดเลือดขาวที่อยู่ในระบบเลือดของเราเนี่ยนำมองว่าเขาก็จะเดินทางไปทั่วร่างกายได้นะคะ สามารถเจอเนื้องอก เนื้อร้าย หรือสิ่งต่างๆที่มันแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเราเนี่ยได้ แล้วก็ขจัดออกไปได้ ทานคีเฟอร์ค่ะ คีเฟอร์เนี่ยเป็นแบคทีเรียตัวดีที่เกิดจากการหมักกับนมนะคะ มีแต่ประโยชน์ให้กับร่างกาย คีเฟอร์เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าโยเกิร์ตนะคะ เขามีแบคทีเรียมีจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยค่ะ ประมาณ สี่สิบ ชนิด ซึ่งเป็นถ้านมเปรี้ยวธรรมดาในท้องตลาดเรานะคะ ตอนนี้จะมีประมาณ เจ็ด หรือ แปด ชนิด ไม่เกิน สิบ ชนิดนะคะ แต่เจ้าคีเฟอร์เนี่ยค่ะ นำเน้นว่าทานเถอะค่ะ เพราะเขามีตัวดีๆเลยถึง สี่สิบ ชนิด แล้วก็ด้วยความที่เราทานเอง ไม่รู้บางทีไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหน เพราะคีเฟอร์เนี่ยมัน มันไม่ได้มีขายใน shelf ทั่วไปนะคะทานเองก็จะรู้ว่าไม่ใส่น้ำตาล ยิ่งมั่นใจในตัวเองหนักว่านอกจากเราได้กินของดีแล้ว เราก็ไม่มีน้ำตาลที่จะเป็นส่วนเกินเข้ามาในร่างกายเราได้ ลองดูนะคะ คีเฟอร์เนี่ยหลักๆเลยคือป้องกันมะเร็งได้ เพราะเขาเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ร่างกายเราแข็งแรงค่ะ ลองทานดูนะคะ คีเฟอร์ดีต่อสุขภาพมากมาย ทานเนี่ยวันละประมาณ หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย มิลลิลิตร ก็กำลังพอดีแล้วค่ะ กำลังใช้ได้ในการที่ร่างกายเราเนี่ยจะได้รับคุณภาพจากแบคทีเรียเหล่านี้นะคะ